ไปค่ะวันพฤหัสบดี อันนี้นะคะคุณ คนวันพฤหัสบดีฟังนะคะพื้นดวงของคนวันพฤหัสนะคะคุณเป็นคนที่ บริวารเด่นเด่นเรื่องบริวารเกิดมาคือคุณจะเด่นเรื่องบริวารเด่นยังไงสมมุตินะคะคนวันพฤหัส ถ้าคุณจะรู้สึกแย่คุณจะรู้สึกแย่เพราะบริวาร ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับบริวารหมดเลยนะคะเพราะบริวารเด่นคนวันพฤหัสแต่ถ้าคุณจะรวยจะดีจะมั่งจะมีจะสีจะสุขหรือจะอะไรก็ตามก็เกิดจากบริวารเช่นเดียวกันอาจจะเกิดจากพ่อแม่ให้ทรัพย์ให้มรดกอาจจะเกิดจากสามีให้เงินใช้ทุกเดือนอาจจะเกิดจากลูกดีให้เงินทุกเดือนหรืออาจจะเกิดจาก อะไรเงี้ยค่ะคือเกี่ยวข้องกับบริวารคนวันพฤหัสนะคะ บริวารนำทรัพย์ค่ะคนวันพฤหัสแต่อย่างที่บอกพอตกบริวารมันไม่ใช่แค่บริวารด้านดีไงมันก็จะมีบริวารในด้านแย่ด้วยอย่างเช่นคุณจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของบริวารค่ะคุณจะทำไมตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบริวารวะเรื่องลูกน้องเรื่องสามีเรื่องพ่อแม่เรื่องลูกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าคนวันพฤหัสดวงจะเกี่ยวพันกับบริวารนะคะทีนี้เลขที่คนวันพฤหัสไม่ควรใช้เลขเดียวเลยค่ะเลข7ใครเกิดวันพฤหัสคะเลข7คุณเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะเลี่ยงเลข7เลยโอเคนะคะแต่เลขที่คุณควรใช้คือ1 2และ6 1 2และ6นะคะจะเลือกใช้เลขอะไรก็ได้ครูแล้วเอาเลขไปใช้ทำอะไรวันหนึ่งเขาจะมีเลขให้คุณเลือกวันหนึ่งมันจะมีบางอย่างที่ต้องให้คุณเลือกเอ้ย จะซื้อรถ7คันไม่เอาดีกว่าเขาบอกว่าการซื้อรถ7คันเลข7ไม่ดีกับฉันฉันซื้อคันเดียวอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายๆอย่างมาให้คุณเลือกมาให้คุณคิดหรือ เฮ้ยวันนี้ฉันจะทำบุญลงท้ายด้วย1 1 1 1 1เฮ้ย111 บาทหรืออุ้ย126วันนี้ฉันจะทำบุญ126 บาททุกเดือนฉันจะทำบุญ126 บาททุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะนั่นแสดงว่าเลขอะค่ะเลขที่มันเป็นมงคลมันอยู่กับคุณตลอดอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเนาะ หรือโอ้โห126 บาทสูงไปนะ26 บาทก็ได้แบบนี้ค่ะหรือ6 บาทก็ได้เฮ้ยจะโอนเงินช่วยเขาอะ ลงท้ายด้วย6 996หรือ96อะไรแบบนี้ค่ะแต่ห้ามมีเลขที่ไม่ถูกโฉลกอย่างเช่นห้าม76นะ7เลขไม่ดีไม่ใช้แบบนี้นะคะนี่แหละเป็นการเอาตัวเลขมาใช้ให้ถูกต้อง สมมติว่าคุณมีบ้านเลขที่7หรือโอ้โหชีวิตหนูเกี่ยวพันกับ7ตลอดเลยทั้งที่คนวันพฤหัสห้ามเกี่ยวข้องกับ7สิ่งที่จะช่วยคุณได้ปัดเป่าได้คุณรู้จักไหมคะหนูขลิบหนูขลิบหนูขลิบทองอะค่ะเป็นรูปหนูแต่ต้องมีขลิบทองนะคะหรือที่เขาเรียกว่าหนูอะไรนะหนูมุสิกะ เป็นหนูของ องค์พระพิฆเนศหรือเปล่าถ้ากูจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้เคยลึกซึ้งนะคะแต่จะบอกว่าหนู มุสิกะแต่ไม่ต้องเรียกยากหรอกค่ะเรียกว่าหนูขลิบทองคู่ก็พออ่ะ คุณ ส่วนใหญ่จะมีขายอยู่ที่ร้านขายสังฆทาน ร้านขายของฝากเล็กๆน้อยๆร้านขายของจุกจิกเอาง่ายสุดเสิร์ชหาค่ะอยู่ใน อะไรนะ Shopee Lazada ค่ะคู่ละ9 บาทคู่ละ99คู่ละ10 บาท20 บาทมีหมดเลยค่ะคู่เล็กๆค่ะเอามาพกเอามาไว้นะคะหนู เป็นขลิบทองนะมันจะมีขลิบเงินกับขลิบทอง ให้คนวันพฤหัสเลือกหนูขลิบทองนะคะ1คู่โอเคนะคะเพื่อมาทำให้คุณนะคะ นะชีวิต ดีขึ้นได้แบบนะลองดู